อย่าท้อ อย่าหอ อย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับระหว่างในทางด้านของคริสตัลพาเลซครับกับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าผลงานในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับในด้านของคริสตัลพาเลซ เจอกันมาเนี่ยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เอาชนะในทางด้านของคริสตัลพาเลซไปได้ครับและที่แน่ๆครับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าในทางด้านของคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซเนี่ยห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาสองเกมแล้วก็หลุดเสมอไปสามเกมยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับในห้านัดครับที่ผ่านมาส่วนในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าเก็บชัยมาถึงสี่เกมเกมล่าสุดหลุดเสมอเซา ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับต้องบอกว่าแปลกใจยิ่งนักครับทำไมถึงเสมอกับในทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้แล้ววันนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนเทไปในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรครับวันนี้คริสตัลพาเลซครับอยู่ในรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง และก็สำหรับในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในรูปเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับถ้าวัดกันจริงๆวันนี้ใช้ในทางด้านของเฮอร์ริงเบลฮาแลนด์เพื่อล่าตะข่ายครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเกมรุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของคริสตัลพาเลซก็สู้ใจขาดดิ้นและในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้รอจังหวะ counter attack สวนกลับหรือไม่ก็เปิดเกมรุกบุกเข้าใส่เช่นกันคู่นี้ครับถ้ายึดใจจริงๆครับผมชอบในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หวังว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับจะสามารถเก็บชัยได้ครับเพราะฉะนั้นครับยึดใจไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและอีกหนึ่งคู่ครับที่เราจะพาไปลุยครับสำหรับในด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสสำหรับในทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าในทางด้านของเปแอสเชครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของโอแซผลงานวันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับในด้านของลีกเอิงแล้วก็มีรายการใหญ่นัดใหญ่ที่รอพวกเขาอยู่ครับที่จะต้องชิงกับในทางด้านของอินเตอร์มิลานครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินวันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงจัดทัพครับต้องบอกว่าอาจมีการ rotation นะครับหลายตำแหน่งแต่เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถปิดเกมนี้จากในทางด้านของโอแซได้เพราะฉะนั้นยึดใจเชียร์ไปที่เปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับและวันนี้ต้องบอกว่าชุดโครงการในโกดังหรือว่าในทางด้านของ signature ตัวอื่นเราจะวางไว้ในโกดังอีกเยอะแยะมากมายครับใครที่ยังไม่ได้เดินทางไปหาผมในโกดังครับสามารถที่จะไปพบเจอกันได้ at แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาท้ายคลิปมีคำตอบอยู่แล้วเราบอกตามตรงครับลั่นเป็นลั่นใครไม่ชอบรอเก้าสิบนาทีเต็มไปสี่สิบห้านาทีมีให้เห็นในโกดังเราจัดกันตลอดครับเขาเรียกว่าชุดนอนไวครับท่วมกันก่อนแตกกันก่อนแล้วนอนแบบอิ่มๆเช้ามาเดินผิวปากไปเจอกันครับ